สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
โอ้สิริกร
นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้
ค่ะ สวัสดีนะคะอาจารย์โอ้สิริกรอภิรัตน์ค่ะ
นะเข้ามากันได้นะครับผมอาจารย์ท๊อปและท่านอาจารย์โอ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็ได้มาเป็นประธานเหมือนเดิมแล้วนะครับวันนี้ก็ ฉลองคริสต์มาสนะครับนะโดยมีท่านอาจารย์โอนะครับนะ อุตส่าห์ออกไปบุกข้างนอกมาครับได้หมวกคริสต์มาสมานะ
ไม่ใช่มัว
ได้ ไอ้นี่มานะคริสต์มาส
ต้องทำยังไงให้มันเด้ง นี่เหรอเออ
นั่นแหละ นั่นแหละโบกหัวไปนะ นะมาครับกดแชร์ออกไป
งงงง
นะ
เวียนหัว
คนละ 9,000
แก่แล้วนะคะ 9,000เอาไม่มีการเชื่อมต่อไม่เปิดสัญญาณเลย
นะ
24ใช่ไหม
ใช่
ไหน อืม
24 เข้ามากันได้นะครับคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อแร่น
อืม
และตามด้วยคำถามครับเข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้
24โอสิริกร
ใช่
อ๋อ ไม่ใช่
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เข้ามากันได้นะครับนะ ในรายการในรอบนี้ของพวกเรานะครับก็กดแชร์ออกไปได้ครับนะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะ นะครับช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับนะ เอาเข้ามากันได้นะครับแชร์แล้วขอให้มีผู้แชร์ขึ้นมีผู้แชร์ขึ้นแล้วนะครับนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ชื่อเล่นคำถาม
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์โอ้โหคนมาเพียบเลยวะเนี่ย
9,999 แชร์ ใช่เพราะว่าเรายังไม่เสร็จกันเลยนะคะ
มาอ่ะนะคนมากันเป็น
จะทำ
มาแล้วผมตอบแล้วกัน
ล องถาม
อ่ะนะก็คุณแป้งนะแชร์ออกไปแล้วจะได้เงินก้อนใหญ่ในปีนี้ไหมผมดูแค่3วันนี้ครับ3วันนี้มีโอกาสได้ครับไพ่ว่างั้นนะ
ได้เงินก้อนนะคะได้นะได้ลาภเข้ามาละ
มีโอกาสได้ อ้าว มอน26จะได้คืนดีกับแฟนเก่าไหมครับเดี๋ยวดูให้แล้วกันนะยังไม่ได้คืนดีนะครับ3วันนี้นะครับคุณม่อนนะ เหลง โสดค่ะดวงมีความรักไหมคะ ถ้ามีก็จะเป็นเด็กก็คือมันมีแต่ก็เอาแน่เอานอนอะไรกับใครไม่ได้นะครับนะ
ไม่ได้จริงจังอะไรอย่างนี้
ตุ๊กตา9มิถุนา39ภายในปีนี้ปีหน้าจะสอบครูผมดูแค่3วันนี้ครับนะ3วันนี้ถ้าคุณไปสอบติดครับผมดูแค่ราย3วันครับนะปีนี้นะครับนะผมดูแค่ปีนี้3วันนี้ครับนะ คุณเหล่งนะอ้าว จะสอบครูนะคุณตุ๊กตา
ใครต่อไหนตรงไหนละ
ตาแฟ นได้โกรธอะไรเราไหมคะเดี๋ยวดูให้ แฟนไม่โกรธครับนะ
แป้งเหรอจะได้เงินก้อนใหญ่ก่อนปีใหม่ไหมคะดูไปแล้ว
แป้ง หมอดูไปแล้วดูไปแล้วต้า
ชื่อบูมอายุ32ถามว่าน้องลิลินชอบผมไหมครับ
อายุ32น้องลิลินชอบไหมไพ่ดีครับไพ่ดี
บูม คุณบูมคุณลิลินเนี่ยเขารักคุณเลยนะ
มาครับ
รักรักแบบรักเลยอ่ะแบบให้ The Lover เลยอะค่ะ
ตาความรัก
คุณแป้งบอกว่าขอบคุณนะคะคุณต้าความรักกับแฟนเป็นไงบ้างคะ
ไพ่บอกดีครับมีอะไรก็คุยกันได้ครับ
ผู้ใหญ่เอ๊ะเดี๋ยวผู้ชายอุปถัมภ์หรือเปล่านะ
ว่าไปครับนะม่อน ถามไปแล้วนี่
คุณม่อนเขาจะกลับมาไหม ถามแล้วเหรอ
ยังไม่กลับมาครับยังไม่กลับมาครับอ่ะ
ถามแล้วเหรอ
ยังนะ
อ๋ออันนี้คือใส่ใจกับงานมากเลยล่ะ ไม่ค่อยสนใจเรื่องอื่นเลยค่ะเขาอะ คุณเกตถ้าลาออกจากงานเจ้านายจะให้ออกไหมคะ
ยังไม่ให้ออกนะครับให้ทำงานต่อ
เขาจ้างคุณเพราะว่าคุณใช้คุ้มนะคะไม่ให้ออกง่ายๆอะ
กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ 9,999 แชร์
คุณเกดได้ให้วันนี้แสดงว่าเจ้านายเห็นว่าคุณเกดเป็นคนมีความสามารถนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้านายอยากจ้างให้ทำงาน เพราะว่ามันถือว่าเป็นคนมีความสามารถนะคะ
นะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ
ใคร ที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้ว อะไรนะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูเพียงคนละ 9,999 แชร์ค่ะแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ตรงมากเลยค่ะคุณเกต คุณนิ่ม30จะได้งานใหม่ภายในเดือนนี้ไหมคะดู 3 วัน
ผมดูแค่ 3 วันครับนะ มีคนรับนะถ้าคุณไปสมัครนะ3วันนี้
อาจารย์ท็อป กดแชร์ออกไปเร็วๆ4คนละ 9,999 แชร์
มาแล้วเอาเดี๋ยวใครถามอะไรเข้ามา
ไม่มีนะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน คุณนิ่ม30ถามยัง
ถามว่าอะไรอ่ะ
จะได้งานใหม่ภายในเดือนนี้ไหมคะ
ดูถ้าไปสมัคร3วันนี้มีโอกาสได้
อ๋อบูมฟังไม่ทันบูมเขาบอกว่าเดี๋ยวนะบูมถามว่าน้องลิลินชอบผมไหมครับ ได้ไพ่ The Lover นะคะน้องลิลินรั
ไพ่ดี
กมากชอบมาก
3วันนี้ 3วันนี้ครับ
นะคะเขาอยาก เป็นแฟนคุณอะคือไพ่ขึ้นมาว่าเป็นไพ่ The Lover นะคะรู้สึกดีมากเลยค่ะอยากเป็นแฟน แล้วอาจารย์ท็อปรู้สึกยังไง
ก็ตอนนี้กำลังดูอยู่ครับว่าใครถามอะไรเพิ่มไหมตอนนี้9 นาทีแล้วนะครับอ่ะโฆษณาละ ผมต้องทำเวลา นะ
มา
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอสิริกรอาภิรัตน์นะครับเบอร์โทร
มีคนถาม
061 992 2645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
เอาใครถามอะไรเข้ามา
คลิป32แซมรู้สึกยังไงเวลาเราส่งรูปลูกให้ดูสถานะเลิกกัน
เขาตัดขาดจากเราครับ3 วันนี้ครับผมพูดแค่นี้นะว่าเขารู้สึกเหมือนกับ ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะ3 วันนี้นะ นะเอาละเวลาก็ไล่เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับกระชั้นแล้วนะครับนะ
คือว่าเขาก็คงจะมีทิฐิอะไรบางอย่างนะคะ ส่งไปก็เท่านั้น3 วันนี้เท่านั้นนะจ๊ะ
นะมันเวลากระชั้นเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับนะ นะ นะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์บัดนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะก็ติดต่อดูดวงนะได้ตามเพจนะตามเฟซ แล้วก็ที่ให้ไว้ตรงนี้ นะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ